มากำหนดโปรแกรมซัก <coughs> อันนี้เป็นของซัมซุงนะครับ เหมือนเป็นการเซตตั้งค่ากรณีที่ใช้แม่บ้านหรือให้ผู้สูงอายุใช้นะครับ อันดับแรกเปิด เลือกโปรแกรมที่เราต้องการเอาไปง่ายๆเลยครับ ผ้าฝ้ายนะครับ แนะนำให้เอาอุณหภูมิออกนะครับ รอบปั่นหมาด นะครับเลือกทุกอย่างเซตทุกอย่างตามที่เราต้องการก่อน ครับจะเพิ่มการซักเร็วก็ได้นะครับมันก็จะเหลือเวลา หรือไม่เพิ่มก็ได้ นะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็มากด นะครับสั่งให้โปรแกรมมันจำ กดแช่ไว้นะครับ นะพอไฟมันกระพริบให้กดให้ปล่อยมือเสร็จแล้วไฟกระพริบแล้วให้กดย้ำอีกหนึ่งรอบให้เป็นการเซตอ๋อมันจำเอง โอเคเรียบร้อยนะครับวิธี test ก็คือปิดเครื่อง เปิด กดโปรแกรมที่ใช้ประจำ ตามนี้ พร้อมได้เริ่มได้เลย โอเคครับ